กราบขอโอกาสพระเถระ มีคำถามที่ตกค้างไว้ตอนเช้าเนาะ เรื่อง การให้ฉันทะค้างใช่ไหมครับ ท่านอาจารย์ชงปัญหามาใช่ไหม ก็เดี๋ยวก็ถ้าไม่ได้รายละเอียดพอก็ให้อาจารย์พยอมช่วยเสริมก็แล้ว การ ให้ฉันทะค้างนี่คำว่าค้างเนี่ยในภาษาบาลีเรียกว่า ปาริวาสิยะนะหรือปาริวาสิกะ ในการค้างก็มีสี่อย่างด้วยกัน ใช่ไหมท่านอาจารย์อเนก สี่อย่างมีอะไรบ้าง นะก็พยายามจำไว้นะครับ นะก็ช่วยกันจำนะ ผมเองก็ นะท่านอาจารย์ก็ยื่นตำรามาให้ผมก็มาเพิ่งมาพิจารณาดู นะหนึ่งปริ
ค้างโดยที่
สะนะปริสะ ปริสะ ปาริวาสิยะนะ บริษัท ค้าง สอง รัตติ ปาริวาสิยะ ราตรีค้าง สาม ฉันทะ ปาริวาสิยะ ให้ฉันทะค้าง สี่ อัจฉาสยะปาริวาสิยะ อัธยาศัยค้างไว้ มีสี่อย่างด้วยกัน พอจำได้นะครับสี่อย่างลองดู ขยายไว้นะในอรรถกถา ปริสะปริวาสิยะ ก็หมายถึงว่า ภิกษุทั้งหลายเนี่ยกำลังประชุมกันด้วยกิจบางอย่างพอดีเมฆตั้งขึ้น ฝนจะตก หรือ ถูกเขา ขับ ไล่ตอนมีคนมีอำนาจหรือ ข้าศึกมา หรือพวกมนุษย์เนี่ยพากันมามุงดูพระกำลังทำอะไรเนาะ เนี่ยนะกำลังประชุมกันเพื่อที่จะทำกิจบางอย่างเป็นกิจของสงฆ์ใช่ไหม นะทำในขอบเขตสีมาอะไรก็แล้วแต่ นี่เมื่อมีเหตุ เข้ามาภิกษุทั้งหลายก็ต้องลุกขึ้น เพราะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องย้ายสถานที่ใช่ไหม ก็เลยบอกว่าโอ้คงจะไม่มีโอกาสเราไปทำที่อื่นดีกว่า อย่างนี้ ลุกขึ้นไปโดยที่ยังไม่ ละทิ้งฉันทะ คือฉันทะในที่นี้ก็คือ ความพอใจที่จะทำกรรมบางอย่างใช่ไหมครับ นะ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับสังฆกรรมนะนี้ชื่อว่าปริสะ ปาริวาสิยะ บริษัทค้าง บริษัทค้างเช่นนี้จะทำยังไงทีนี้ ท่านบอกว่าจะทำกรรมใหม่ โดยที่ ไม่ต้องสละฉันทะ นะโดยที่พวกเขาเนี่ยยังไม่ได้สละฉันทะนะ ก็ควรท่านว่าอย่างนี้ ใช่ไหมครับท่านอาจารย์ เพราะฉันทะยังไม่ได้สละเนาะ ไม่ต้องไปขอมาใหม่แค่ย้ายสถานที่สมมติว่าเราร่วมกันนะประชุมกันเพื่อที่จะทำ สังฆกรรมบางอย่างในโรงอุโบสถแห่งนี้ แต่มันมีเหตุจำเป็นที่เราจะต้องย้ายสถานที่ ในขณะที่เราลุกไปเรายังไม่ได้ สละฉันทะนะ ยินดีที่จะไปทำที่อื่นอยู่
โอกาสฉันทะมาจากไหน
ฉันทะที่ขอจากภิกษุอื่นนะครับ ที่ท่านไม่ได้มาร่วม
ที่ท่านไม่สามารถมาร่วมสังฆกรรมกับเราได้
คือ ครับท่านคงจะอยู่ในสีมาเดียวกัน
อ๋อ ครับ
นะครับอยู่ในสีมาเดียวกันแต่ว่าท่านไม่สามารถจะมาร่วมกับเราได้อย่างเช่นว่า เราจะทำสังฆกรรมเกี่ยวกับการให้ ปริวาสเนาะ ให้ปริวาสภิกษุรูปอื่นก็มีอยู่ในสีมาเดียวกัน ก็ไปขอฉันทะท่านมา
แต่พอมาทำแล้ว
พอมาทำแล้วเกิดมีเหตุจำเป็น อย่างเช่นว่า ฝนจะตก ต้องย้ายสถานที่ หรือ ถูก อันตรายบางอย่างนะมาเบียดเบียน หรือพวกมนุษย์มามุงดูอะไรต่างๆคือมีเหตุให้ต้องย้ายสถานที่ ก็คิดว่าเราลุกแล้วเดี๋ยวไปทำใน สีมาอื่นหรือที่อื่น ที่อื่นที่อยู่ในสีมาเดียวกัน ข้อที่สองนะก็คือราตรีค้าง ราตรีค้างในที่นี้ก็คือภิกษุที่ประชุม กันตอนกลางคืนโดยคิดว่าเราจะทำอุโบสถ เป็นต้น อยู่ในที่แห่งเดียวกันแต่ในขณะที่ประชุมกันอยู่เนี่ย ก่อนที่จะทำอุโบสถก็มีการฟังธรรม เมื่อมีการฟังธรรมก็แสดง พระเถระก็แสดงธรรมกถาในขณะแสดงธรรมกถาอยู่อรุณมันขึ้น ก็เป็นวันใหม่ ก็คือวันอุโบสถก็มีนะที่ท่านตั้งไว้เป็นเกณฑ์14ค่ำ15ค่ำแล้วก็วันสามัคคีอุโบสถนะซึ่งเป็นกรณีพิเศษ ถือว่าได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น15ค่ำ นะ ต้องการที่จะ ทำอุโบสถประชุมกันแล้ว นะอรุณขึ้นไป วันต่อไปก็เป็นวันแรม1ค่ำ นะหรือขึ้น1ค่ำ ก็ไม่เข้าองค์ของปัตตกละนะ ถ้าเข้าองค์จะทำสังฆกิจ ก็ควร อย่างนี้ชื่อว่ารัตติ ปาริวาสิยะ ราตรีค้าง ถ้าเข้าองค์นะทำอุโบสถได้แต่ถ้าไม่เข้าองค์ ก็ทำกรรมอื่นได้ ยกเว้นอุโบสถเพราะไม่ใช่วันอุโบสถ
ไม่ต้องขอฉันทะใหม่นะครับ
ก็ตอนที่เราต้องการจะทำกรรมเนี่ยเราขอทั้งฉันทะทั้งปริสุทธิ ปริสุทธิเนี่ยเพื่ออุโบสถใช่ไหมครับฉันทะเนี่ยก็เพื่อสังฆกรรมอย่างอื่น
ครับ
ก็ไม่ต้องขอใหม่นะครับ ข้อที่สามก็คือ ให้ฉันทะค้างกับอัธยาศัยค้างทำไมมันเป็นควบคู่กันนะ ค้างโดยฉันทะก่อนนะ ภิกษุทั้งหลายเนี่ยประชุมกันด้วยคิดว่าเราจะกระทำสังฆกรรมมีการให้อภานเป็นต้น ประชุมเพื่อที่จะให้อภาน ในหมู่ภิกษุเหล่านั้นเนี่ยมีภิกษุมีพระหมอดู ชาวหมอดูนะท่านดูฤกษ์ได้ นะท่านก็ ลุกขึ้นมาคัดค้านทันทีนะบอก วันนี้ไม่ใช่ฤกษ์ดี ที่จะทำอุโบสถ หรือทำสังฆกรรมนะวันนี้ไม่ใช่ฤกษ์ดีเพื่อที่จะทำเขาต้องการที่จะทำสังฆกรรมเนาะมีการอภานเป็นต้น แต่ว่าอาจารย์เนี่ยเขาคัดค้านบอกว่าวันนี้ไม่ใช่ฤกษ์เพื่อที่จะทำสังฆกรรม เขาเป็นพระหมอดู คล้ายๆกับ ที่เขาติดไว้ในปฏิทิน ของหมอดูอะ ชวดไม่ถูกกับ เถาะไม่ถูกกับขานอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะต้องดูฤกษ์ก่อนว่า นะช่วงนี้เวลานี้จะออกไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ อย่างนี้ก็มีพระหมอดูมาทักท้วง เมื่อมีพระหมอดูมาทักท้วงอย่างนี้พระทั้งหลายเหล่านั้น ก็สละฉันทะ นะสละฉันทะตามคำของพระหมอดูรูปนั้น แต่ก็นั่งประชุมกันในที่นั้น ก็ต่อมามีพระรูปอื่นมา บอกว่านักขัดตังปฏิมาเนนตังอัตโถภาลาอุปัชคา กิง นักขัดเตนะกโรตะ บอกว่า นักขัดตังปฏิมาเนนตัง แปลว่าอะไรท่านอาจารย์มหาสัมพันธ์ นักขัดตังปฏิมาเนนตัง
ประโยชน์ย่อมล่วงเลยมานพที่มัวคอยดูฤกษ์ยามอยู่
กิงนักขัดเตนะกโรถะ
ฤกษ์งามต่างๆจะช่วยอะไรได้ ประโยชน์ เนี่ยเป็นตัวประโยชน์
ประโยชน์ย่อมล่วงเลยคนเขา มัวแต่นับถือฤกษ์ยามหรือดูฤกษ์ยามอยู่ ประโยชน์จะทำอะไรได้พวกท่าน ทำอุโบสถหรือทำสังฆกรรมกันเถิดพวกท่านทำสังฆกรรมกันเถิด นี้ชื่อว่า ฉันทะปาริวาสิยะ ฉันทะค้าง และอัจฉาสยะปาริวาสิยะ ทำไมมีสองประการ นะทั้งอัธยาศัยทั้งฉันทะเนี่ยเหมือนกันใช่ไหม สองประการ เมื่อ สิ่งนั้นค้างอยู่ ภิกษุไม่ได้นำ ฉันทะปริสุทธิมาทำกรรมไม่ควร ในที่นี้ท่านหมายเอาสองประการนี้แหละที่เรียกว่าการให้ฉันทะค้างคือทั้งอัธยาศัยกับทั้งฉันทะสองอย่างเพราะว่าอัธยาศัยเนี่ยนะมันเกี่ยวเนื่องกับฉันทะใช่ไหมก็คือความพอใจที่จะทำต่อหรือไม่ทำต่อ นะถ้าไม่มีความพอใจ ที่จะทำต่อไม่ตั้งใจที่ทำต่อฉันทะก็เสียทันทีใช่ไหมครับ นะมันก็เลยควบคู่กันสองอย่างเลยนะ เอา สรุปว่ามีทั้งหมดสี่อย่างด้วยกัน นะ ที่จะทำให้เสียสองนะคือฉันทะ ปาริวาสยะกับอัจฉาสยะปาริวาสยะ ฉันทะค้างกับอัธยาศัยค้าง สองประการนี้ส่วนสองประการข้างต้นนั้น นะ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหัวข้อหรือประเด็นที่ได้ตั้งไว้นะ
ถ้าค้างขอกันนะครับค้างโดยที่ประชุมกับค้าง ราตรีอย่างนี้สามารถที่จะทำสังฆกรรมได้นะครับแต่เป็นอุโบสถก็ ต้องให้อยู่ในวันอุโบสถด้วยใช่ไหมครับที่เมื่อกี้นี้นะครับแล้วทีนี้ที่ว่าไม่ได้ก็คือสละฉันทะแล้วยกเลิกสังฆกรรมตามพระหมอดูที่ว่าเนี้ย หรือมีกรรมสมมติถ้าไม่เกี่ยวกับคนมาพูดอย่างนี้แต่สละแล้วก็เป็นอัน สละแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องมีคนมาทักท้วงแล้วถ้าในสละ แบบที่ประชุมนะครับ เลยไป2 วันก่อน วุ่นวายเหลือเกินช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลบูชาเจดีย์ นะครับเลยไป2 วันก่อนแล้วค่อยมา ประชุมกัน ขอปริวาสมานัตอภานอะไรก็ว่าไปเนี่ย ได้ไหมครับ
ท่านอาจารย์หมายความว่าสละข้ามวันข้ามคืนว่างั้นเถอะ
มันยังไม่ได้สละ
ก็คือหมายถึงว่า
มันไม่สะดวกจะทำสังฆกรรม
ไม่สะดวกที่จะทำแต่มีความตั้งใจที่จะทำต่อ
ครับ
แต่จะทำอีก1 เดือนข้างหน้าหรือ 5 วันข้างหน้าหรือ10
โอ้ยไกล
วันข้างหน้าก็แล้วแต่ใช่ไหม
ไม่เอาขนาดนั้นครับเอาแค่ 2-3 วันพอ
อย่างนี้สามารถทำได้ไหมท่านอาจารย์ ต้อง ให้ท่านอาจารย์เป็นผู้ตัดสินวินิจฉัย
มีคนไหนไม่เข้าใจเรื่องการขอฉันทะนำฉันทะมีไหมครับเนี่ยอยู่ดีๆตั้งฉันทะค้างมาแล้วงงเลยเหมือนกันมีไหมครับ การให้ฉันทะนำฉันทะเป็นไงครับ ครับงงไหมครับงองูสองตัวเปล่า อ้าวแต่โยมก็อาจจะงงว่ามีโยมไม่เคยเห็นไปขอฉันทะใครสักทีนะ <laughs> อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับในกรณีที่ว่าเรื่องการให้ฉันทะให้ปริสุทธิเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ในวันอุโบสถ นะในวันอุโบสถ เรื่องของปริสุทธิเนี่ยเฉพาะในวันอุโบสถเนี่ยต้องเน้นนะครับ ถ้าเกิดภิกษุ ประชุมกันเพื่อที่จะมาสวดปาฏิโมกข์แล้วก็จะมีการทำสังฆกรรมอะไรกัน นะครับวันนี้ภิกษุบางรูปเนี่ยจะเป็นภิกษุป่วยบ้างหรือเป็นภิกษุผู้ดูแลภิกษุไข้ซึ่งท่านเป็นไข้หนัก จะทิ้งไว้เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวถ้าเกิดจะเป็นอันตรายหรือว่ากำลังขวนขวายกิจที่สำคัญของสงฆ์อยู่เงี้ยท่านบางทีท่านมาไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ทำสังฆกรรมกันเนี่ย คราวนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะมองเห็นว่าอุโบสถมันแค่เล็กๆนิดเดียวใช่ไหมครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยเขา เวลาเขาประชุมทำอุโบสถกันเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาลงเล็กๆแบบนี้นะครับเขาเอาแบบ หมู่บ้านใหญ่ๆที่มีพระภิกษุเยอะๆนะครับ ไอ้อุโบสถเล็กๆเนี่ยเขาสมมุติไว้เพื่อที่จะทำไอ้สังฆกรรมเล็กๆเช่นการบวช การให้ปริวาสการออกอภานเนี่ยภิกษุน้อยๆนะครับก็เป็นขันธสีมา เอาไว้ แต่ว่าถ้าเกิดเวลาประชุมกันจริงๆเนี่ยเขาเอาสีมาใหญ่เลยนะเพราะฉะนั้น ในปัจจุบันเนี่ยไอ้การให้ฉันทะเนี่ยเราไม่ค่อยเห็น นะครับเวลาสำหรับวัดที่มีโบสถ์แล้วนะ เราจะไปเห็นก็จะต้องไปดูถึงเองในสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนเวลาเขาทำกรรมเขาผูกสีมากันใหญ่ๆ นะครับหรือว่าอาจจะใช้เป็นสีมาบ้านปัจจุบันยังใช้ได้นะถ้าเกิดว่าในที่ไหนในหมู่บ้านไหนมันไม่มีโรงอุโบสถแบบนี้ ไม่มีการสมมติสีมาไว้เวลาทำก็ต้องใช้ภิกษุทั้งหมู่บ้านเลยอย่างเงี้ย นะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นๆมารวมกันทั้งหมดทีนี้ภิกษุบางรูปมาไม่ได้ทำไงท่านก็ให้ ฉันทะแล้วก็ให้ ปริสุทธิที่ท่านให้ปริสุทธินะครับก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งคือ ภิกษุสงฆ์จะทำอุโบสถกรรมกันเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็อุโบสถกรรมของท่านก็เป็นอัน ทำด้วยเหมือนกัน ส่วนฉันทะที่พระมีพระเจ้าบอกถ้าให้ปริสุทธิได้ก็ควรที่จะให้ ฉันทะเนี่ยถ้าเกิดว่า พระเจ้าพระสงฆ์ที่ประชุมกันเนี่ยจะไม่ได้ทำแค่อุโบสถอย่างเดียว เกิดว่าทำอุโบสถสวดปาฏิโมกข์กันจบแล้วก็อาจจะมีการให้ปริวาส หรือว่าจะมีการออกอภานให้กับพระภิกษุนะมีการเรียกเข้าหมู่ หรือว่าจะทำการบวชอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ การให้ฉันทะนี่ ก็มีประโยชน์ให้สำเร็จประโยชน์แบบนี้ ทีนี้ว่าเมื่อให้มาแล้วเนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์ มหาจรัญนะได้พูดไปว่าจริงๆฉันทะให้มาแล้วเนี่ยมันก็มีค้างได้นะไม่ใช่ให้มาแล้วมันจะใช้ได้ตลอดนะ ใช่ไหม เพราะว่ามีเรื่องของภิกษุณีรูปหนึ่งเนี่ย แกก็ไป นิมนต์นะให้พระทั้งหลายเนี่ยมาประชุมกันเสร็จแล้วแกก็ พอพระภิกษุมากันแล้ว ก็บางรูปมาไม่ได้แกก็ขอฉันทะมา ขอฉันทะขอฉันทะมาเสร็จแล้วก็ เผอิญไอ้งานนั้นน่ะ เจ้าภาพเขาเตรียมอาหารไว้ดีเยอะเลยแกก็คิดว่าเอ๊ะทำไงจะได้กินเฉพาะพวกเราวะ ไม่เอาแล้ววันนี้ไม่ทำสังฆกรรมแล้วนิมนต์พระเถระรูปอื่นๆกลับไปก่อนนะ แกจะได้กินอาหารที่โยมเขาเตรียมไว้ดีๆใช่ไหม พอเสร็จแล้ว พอแกกินเสร็จแกก็ไอ้ภิกษุณีพวกนั้นแกฉันเสร็จปุ๊บแกก็ เอาทำกรรมดีกว่าเราก็เฉพาะเอานิมนต์พระที่เรารู้จักเนี่ย คราวนี้คนที่ให้ฉันพระภิกษุรูปอื่นๆที่ให้ฉันทะมาก่อนๆเนี่ยฉันทะเขาก็กลายเป็น ค้างเพราะว่า เขาคิดว่าเขาจะไม่ทำกรรมเขาบอกพระภิกษุไปแล้วใช่ไหม นะพอฉันทะไอ้อย่างเงี้ยคือเป็นฉันทะค้างคราวนี้ว่าในอรรถกถาก็มาจำแนกว่าฉันทะค้างเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะไอ้คำว่าไอ้ฉันทะไอ้ค้างเนี่ย อ๋อมันก็บอกว่ามีแบบค้างแบบใช้ได้อยู่ก็คืออาจจะเป็นค้างโดยราตรีนะหรือว่าค้างโดยบริษัทอย่างที่ท่านอาจารย์ ท่านอธิบายไปแล้วในสองอันแรกนะครับส่วนที่จะเสียก็คือค้างโดยอัธยาศัยกับค้างโดย ฉันทะคือคิดว่าไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วนะอัธยาศัยก็มีแบบนี้นะฉันทะก็มีแบบนี้ว่าจะไม่ทำ แล้วขืนมาทำอีกอย่างนี้นะฉันทะนั้นประเภทจัดเป็นฉันทะค้าง นะครับ ซึ่งก็มีอธิบายอยู่ในที่นี้เนี่ยคราวนี้อาจารย์สัมพันธ์บอกว่า เห็นอธิบายเกี่ยวกับเรื่องว่าบริษัทค้างเนี่ย นะคือว่าตรงนี้เนี่ยเวลาทำแล้วก็มีโยม มุงดูกันเยอะแยะไปหมดเลยมันไม่น่าจะผาสุกนะทำตรงนี้บางทีกรรมบางอย่างเนี่ยมันก็ ไม่อยากจะให้โยมเข้ามามุงดูนะไอ้กรรมบางอย่างเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องของพระเจ้าพระสงฆ์จะบวชจะอะไรกันใช่ไหม มันก็ไม่ค่อยผาสุกอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาสมมติสีมาเนี่ยอรรถกถาจึงจะแนะนำให้ไปทำอยู่แถวๆที่สุดแห่งวัดเลยในที่ที่โยมเขาจะไม่มาพลุกพล่านเนี่ย คราวนี้ว่าถ้าไปทำแล้วมันไม่ผาสุกอ้าวเดี๋ยวเราไปทำที่อื่นกันดีกว่าทีนี้ในอรรถกถาเนี่ยพูดไว้เฉพาะว่าไปทำที่อื่นก็จะย้ายไปที่อื่นแต่ก็ไม่ได้เห็นบอกไปเลยว่าจะย้ายไป ว่า เวลาย้ายไปแล้วเนี่ยมันจะย้ายไปได้กี่ราตรี นะครับย้ายไปทำที่อื่นเนี่ยย้ายไปได้กี่ราตรี นะ อาจารย์สัมพันธ์ก็บอกเอาสัก 2-3 วันทิ้งไว้ก่อนจะได้ไหม ทิ้งไว้ 2-3 วันก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำ นะครับทีนี้ไอ้คำว่าย้ายเนี่ยลองดูอรรถกถาให้ดีนะครับ ลองดูให้ดีเขาบอกว่า ในที่นี้เนี่ยนะพวกเราเนี่ยไม่มีโอกาสเราจะไปในที่อื่น นะไม่ได้สละฉันทะแล้วก็ลุกขึ้น จะไปในที่อื่นนะครับถ้าไม่ได้ไปในที่อื่นไปแยกกันไปทำการทำงานอะไรจัดอยู่ในที่นี้ไหมครับ ไม่ได้จัดอยู่ในที่นี้นะเพราะฉะนั้นก็ ต้องย้ายไปเลยนะครับไม่ใช่ไปย้ายไปครึ่งวัน หรือว่า2 วันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะครับก็คือถ้าย้ายก็คือเราจะต้องไปกันเลยคือโดยที่เราไม่ได้สละฉันทะไม่ได้สละทิ้งนะครับอันนี้มันมีวาทะที่หนักกว่านั้นนะ มีวาทะอยู่ในคัมภีร์ วชิรพุทธิฎีกาเนี่ย ท่านจะบอกว่าอย่าให้ฉันทะได้เหมือนกันแต่มันจะต้องมีภิกษุผู้ละไอ้รักษาฉันทะนะครับอย่างน้อย4 รูปต้องเดินไม่ละหัตถบาท กันไปเลยนะครับอันนี้ถือเป็นวาทะที่หนักนะครับถ้าเอาแบบนี้นี่รู้สึกว่า ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ ถ้าเป็นของพวกเกจินี่จะต้องถ้าจะย้ายก็ได้เหมือนกันแต่ว่าทั้งหมดต้องไม่เดิน ไม่ละฉันทะนะครับไม่เดินไม่ละหัตถบาทต้องไปกันหมดเลยสมมติอยู่กัน50รูปถ้าเดินก็ต้องเดินไม่ละหัตถบาทกันไปหมดเลยใช่ไหมครับอันนี้คือ วาทะของที่อยู่ในวชิรพุทธินะครับแต่ว่าตัวที่คำสรุปที่ท่านอาจารย์วชิรพุทธิท่านสรุปเองเนี่ยนะครับ คือ อย่างน้อยต้องมีภิกษุ4รูปที่เดินเข้าหัต เดินไม่ละหัตถบาทกันไปเพื่อรักษาฉันทะที่ไปเอามาจากภิกษุอื่นใช่ไหมครับ เอาแบบนั้นก็รู้สึกจะค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับอย่างนี้ก็ให้รู้ว่าเป็นวาทะที่เข้มข้นนะครับแต่ถ้าเกิดดูเฉพาะในอรรถกถาเนี่ย จะเป็นในสมันตปสาธิกาอรรถกถาก็ดีในกังขาวิตรณีอรรถกถาก็ดีเนี่ยท่านจะไม่มีการพูดถึงว่า เราลุกไปแล้วเนี่ยจะต้องเดินแบบไม่ละ หัตถบาทนะครับ ไม่ละหัตถบาทแต่ว่าที่มาพูดให้ฟังเนี่ย ก็อยากจะให้รู้ว่าคนที่ถือเอาตามวาทะฎีกาก็อาจจะมีเวลาเราไปเจอในที่ไหนๆเนี่ยนะครับเวลาท่านสละฉันทะแล้วเนี่ยหรือบางทีว่า ทำกรรมกันอยู่กรรมบางอย่างมันนานเนี่ยบางเดี๋ยวเราพักเดี๋ยวเราจะทำหน่อยนึงเดี๋ยวบางคนจะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม บางคนจะไปเข้าห้องน้ำจะไปอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาทำใหม่หรือเดี๋ยวแวะฉันน้ำสักนิดนึง นะหยุดฉันน้ำสักนิดนึงเดินออกไปตรงนู้นไปตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับให้รู้ว่าถ้าเป็นวาทะที่หนักแล้วเนี่ยอย่างน้อยต้องมีภิกษุสี่รูปที่ รักษา อยู่ในนั่งไม่ละหัตถบาทกันนะครับ ไม่หัตถบาทกันนะจะย้ายไปได้เหมือนกันแต่ไปแบบไม่ละหัตถบาทกัน นะแต่ถ้าเอาแบบกลางๆนะที่มีอยู่ถ้าเอาแบบตามวาทะอรรถกถาเลยเนี่ยก็ แค่เราไม่สละฉันทะ นะไม่ทำใจว่าเราจะไม่ทำในอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่มีการพูดไว้ จำเพาะเจาะจงว่าภิกษุที่จะย้ายไปทำที่อื่นเนี่ย จะต้องไปแบบ ไม่ละหัตถบาทกันนะครับก็ลองมองดูถ้าเกิดภิกษุน้อยๆมันก็ยังพอพูดง่ายนะถ้าเกิดในสมัยก่อนเวลาเขาทำอุโบสถกันภิกษุเนี่ย รวมกันไม่รู้กี่ตำบลภิกษุเป็นพันรูปเป็นหมื่นรูปจะเดินมีพระเถระบ้างอะไรบ้างจะเดินแบบไม่ละหัตถบาทกันไปบางทีมันก็ทางมันก็ไม่ได้เอื้อเฟื้อจะนะจะไปขนาดนั้นบางทีอาจจะต้องเดิน ไปในที่ต่างๆที่อาจจะต้องละหัตถบาทบ้างนะครับ แต่ว่าเอาตามวาทะอรรถาก็จะปฏิบัติได้ง่ายนะครับแต่ก็ให้รู้ว่าคนที่ ถือเอาตามวาทะของวชิรพุทธิฎีกาก็อาจจะมีนะครับ ทีนี้อาจารย์สัมพันธ์เห็นว่าไงครับ ช่วยเสริมด้วยนะ คือตะกี้ผมตอบไปแล้วนะครับที่อาจารย์สัมพันธ์บอกทิ้งว่าไป2 วัน 3 วันเนี่ยได้ไหมผมบอกว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านบอกว่าจะย้ายไปทำที่อื่นก็คือต้อง เดินไปเลยนะครับเดินไปคิดว่าเราจะไปในทำที่นั้นที่นี้นะครับที่ว่าจะทิ้งไว้วัน2 วันอย่างนี้ไม่มีนะครับ นิมนต์ครับ
ครับ ถ้าเป็นมากกว่า 2-3 วันเนี่ยมันจะดูผิดธรรมชาติ เนื่องจากว่าเรา เราจะทำที่อื่นแล้วเราก็ยกเลิกสังฆกรรมนั้นไปแล้วนะครับเราค่อยมาปรารภใหม่แต่ 2-3 วันเนี่ยมันใกล้เคียงแต่จะยังไงก็ตามแต่ ในความเห็นของผมเนี่ยผมว่าการที่จะเลยไปเป็นวันที่2วันที่3เนี่ยมันเป็นเรื่องลำบากนะครับ มันเป็นเรื่องลำบากเพราะ จะต้องแยกย้ายกันนะครับทำธุระส่วนตัวบ้างอะไรบ้างนะครับบางทีพระภิกษุอื่นๆเนี่ยที่ยังเกาะกลุ่มกันอยู่เนี่ยอาจจะมีบางรูปที่ไม่ยอมเข้ามาร่วมสังฆกรรมอีกก็เป็นได้ ทำให้มีความลำบากในการรวมกลุ่มของคณะสงฆ์เองเพราะนั้นท่านจึงไม่พูดถึงสอง ผมเลยเข้าใจเอาเองว่านะครับท่านจึงไม่พูด 2-3 วันเพราะมันทำลำบากอยู่แล้วนะครับในที่นี้ท่านจึงพูดแค่ค้างวันเดียวนะครับค้างราตรีเท่านั้นเองนะครับอาจารย์ผมให้ความเห็นอย่างนี้นะครับ
คงจะ เอาตามพยัญชนะที่มีอยู่นะครับเอาพยายามที่มัน ใกล้เคียงที่สุดนะครับกับพยัญชนะที่ท่านอธิบายไว้เราก็จะประพฤติปฏิบัติได้ไม่ค่อยจะสงสัยนะครับเพราะพระวินัยเนี่ย มันมีการประพฤติแง่ประพฤติหลายอย่างนะครับที่ว่าบางทีมัน ไอ้ความเป็นสมควรกับความไม่สมควรเนี่ยมันอยู่ลักษณะกึ่งๆกลางๆกันอยู่นะ อย่างนี้มันก็น่าจะเหมือนจะไม่สมควรนะอย่างนี้มันก็เหมือนจะสมควรลองคิดไปคิดมานะครับส่วนในเรื่องของในฐานะของพระวินัยนะครับถ้าเกิดมันถึงไอ้ฐานะที่ว่าเป็นสมควรไม่สมควรในวินัยท่านให้ตั้งอยู่ใน ฐานะที่หนักไว้ก่อนนะ ฐานะที่หนักไว้ก่อนถ้าเงา ของความสมควรกับสิ่งที่สมควรกับไม่สมควรมันปรากฏเนี่ยเราที่ว่า เราไม่เอาอันนี้ดีกว่า เราไปเอาไอ้แบบเบาๆหน่อยที่มันจะพื้นง่ายดีไอ้อย่างนี้นี่ไม่ใช่ลักษณะของการวินิจฉัยพระวินัยนะครับลักษณะการวินิจฉัยพระวินัยเนี่ยถ้ามันมีลักษณะว่าไอ้สิ่งที่มันใกล้เคียงกับ ที่มันจะเป็นอาบัติเหมือนกันนะแล้วมันก็ใกล้เคียงกับมันจะเป็นอนาบัติได้เหมือนกันเนี่ยถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปวินิจฉัยได้ชัดเจนเนี่ยนะเงาของสิ่งที่เป็นกัปปิยะและอกัปปิยะปรากฏ ใน มหาตถกถาท่านแนะนำนะครับว่าให้เราตั้งอยู่ในฐานะที่ หนักไว้ก่อน นะครับฐานหนักไว้ก่อน ก็เดี๋ยวคงจะเป็นของปัญหาของท่านอาจารย์ อะไรหมาเพื่อนไทยบ้างนะครับ